กดติดตามช่อง The Star เก้าห้าสี่ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะชาวราศีตุลขอต้อนรับสู่ The Star เก้าห้าสี่ Channel เปิดดวงกับหมอดาวนะคะ คลิปนี้เราจะมาเปิดดวงชะตาให้กับชาวราศีตุลในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ เราได้เดินทางมาถึงเดือนที่ สิบสอง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้แล้วนะคะว่าชาวราศีตุลเนี่ยคุณอาจจะกำลังร่ำรวยจากสิ่งสิ่งนี้ก็เป็นได้นะคะ ดวงดาวที่ยังส่งผลต่อภาพรวมดวงชะตาของชาวราศีตุลในเดือนธันวาคม ยังคงเป็นดาวพุธนะคะ ดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีธนู ส่งผลต่อเรื่องการเดินทางการติดต่อเจรจาประสานงานการศึกษาการค้าขายนะคะธาตุไฟจะกระตุ้นให้คิดเร็วทำเร็วยิ่งขึ้น กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ โอกาสอะไรที่เกี่ยวข้องกับงานออนไลน์หรือว่างานต่างประเทศค่อนข้างที่จะโดดเด่นเลยทีเดียวนะคะ ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีมังกรส่งผลทางด้านความรัก การเงินแล้วก็ทรัพย์สินนะคะ ศุกร์อยู่ในมังกรเป็นอะไรที่แบบแนวรักค่อนข้างจริงจัง มีระบบระเบียบแบบแผนแต่ต้องระวังในเรื่องของการใช้เงินที่เกี่ยวข้องกับทางด้านครอบครัวมากขึ้นนั่นเองนะคะ ดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีกุม ส่งผลทางด้านการงานการแข่งขันนะคะ ความขยันขันแข็งนะ การจุดไฟในตัวให้ลุกโชนนั่นเองนะคะ อังคารอยู่ในกุมเนี่ยจะทำให้เกิดความคิดใหม่ทำใหม่ กล้าลุยนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับสายบริการสาย take care นะ การสร้างโปรเจกต์ใหม่จะเกิดขึ้นนะคะ ดาวเกตโคจรสัมพันธ์กับราศีพฤษภและก็ราศีพิจิก เสริมในเรื่องของสายมูนะคะ พลังแห่งความเชื่อ ความศรัทธา โชคลาภแบบฟลุกๆนะ เรื่องค่อนข้างที่จะเด่นในเรื่องของรางสังหรณ์นะการบนบานศาลกล่าวนะคะ หรือว่าการเชื่อมต่อในบุญกุศลนั่นเองนะคะ ภาพรวมของชาวราศีตุลนะ เจาะลึกการงานนะคะ ตุลดาวพุธเข้าสู่เรือนสหัชชะนะ งานเจรจาการติดต่อสื่อสารค่อนข้างเด่น ปิดยอดปิดดิวได้ดีนะคะ การเงิน มีรายได้เข้ามาหลากหลายช่องทางมากๆสำหรับตุลนะคะ ความรักอยู่ในช่วง feel good เออ feel good คือแบบมีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะ เพราะว่าดาวศุกร์เข้าในเรือนสุขะ เออ นะคะ เข้าสู่ในเรือนสุขะก็คือเรือนแห่งความสุขนั่นเอง คู่รักให้การสนับสนุนกันเป็นอย่างดีนะ ชาวราศีตุลนะคะ ก็ภาพรวมคุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นเลยทีเดียวสำหรับทางด้าน มุมมองของดวงดาวนะคะ การอ่านดวงแบบนี้เป็นการอ่านแบบภาพรวม ไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ขอให้ชาวราศีตุลทุกๆท่านรับพลังงานด้านดี รับพลังงานด้านบวกกันนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการเช็คดวงปรึกษาดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบรายบุคคลเป็นดวงคุณเอง คุณสามารถสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์ ไอ ดี ตามรายละเอียดที่หมอดาวขึ้นไว้ให้นี่ได้เลยนะคะ หรือใครอยากให้หมอดาวไปออกงานอีเวนต์ งานดูดวงต่างๆ ก็ติดต่อมา ทาง ไลน์ ไอ ดี อันเดียวกันนี้เลยนะคะ สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องนะ คุณสามารถกดปุ่ม Super Thanks กดติดตามช่อง The Star เก้าห้าสี่ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวราศีตุลชาวลัคนาตุลที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ขอให้หมอดาวได้เปิดไพ่ดวงชะตาของคุณได้อย่างเที่ยงตรงและแม่นยำ สิ่งใดที่เป็นคุณงามความดีขอให้สำเร็จสมหวัง สิ่งใดที่เป็นเคราะห์ภัยขอให้สลายหายสิ้น ขอให้มีคำตอบมีทางออกและคำแนะนำที่ดีให้กับชาวราศีตุลด้วยเถอะค่ะ สาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นกันที่ไพ่ยิปซีกันก่อนนะคะ ดวงชะตาของชาวตุลเป็นอย่างไร ภาพรวมการงานการเงินความรัก สุขภาพนะ ธันวาคมนะคะ ปีหนึ่งผ่านไปเร็วมากเลยนะคะ ขอพลังงานไพ่ค่ะ ชาวราศีตุลนะคะ ไพ่ในตำแหน่งแรก Eight of Swords นะคะ เป็นตัวตนของคุณเลยนะ ชาวราศีตุลนะคะ เป็นคนตรงไปตรงมานะ เป็นคนที่ยึดมั่นในความถูกต้องซื่อสัตย์ยุติธรรม นะคะ ชาวราศีตุลในเดือน ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณอาจจะ ต้องเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการงานในเรื่องของการ ลุยงานนะคะ ต้องมีความคิดมีเป้าหมายจะไปให้ได้จะไปให้ถึงนะคะ ต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะความบักบั่นความเป็นตัวของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะทะยานสู่ความสำเร็จให้ได้ นะ ชาวตุลนะคะ ต้องเข้มแข็ง ต้องใช้พลังแรงกายแรงใจต้องทุ่มเท นะคะ ต่ออุปสรรคต่องานที่จะเข้ามานะ หรือแม้แต่กระทั่งการคิดของคุณเนี่ย ความคิดของคุณในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบว่าเด็ดขาดเฉียบขาดถูกต้องนะ ตัดเป็นตัดได้เป็นได้ เออ นะคะ อะไรไม่ถูกไม่ต้องก็คือตัดออกไป อะไรที่ใช่อะไรที่ถูกแล้วคุณก็เดินหน้าต่อลุยต่อได้เลยนะคะ ชาวราศีตุลนะ Eight of Swords นะคะ มีเป้าหมายที่ชัดเจน มีความเป็นตัวของตัวเองนะคะ รวมไปถึงมีความอีโก้ด้วยนะคะ มีความทะนงในตัวเองนะคะ มีความเป็นตัวของตัวเองนะ สิ่งเหล่านี้แหละล้วนแล้วแต่จะนำให้คุณนะ ชาวราศีตุลประสบความสำเร็จในเดือนธันวาคมนะคะ Eight of Swords นะ ผิดชอบชั่วดีอะไรนี่แบบว่า คุณเนี่ยเป็นคนตรงไปตรงมานะคะ ยึดมั่นในความถูกต้องเป็นที่ตั้งเป็นหลักนั่นเองนะคะ อันนี้คือตัวตนของชาวตุลเลยทีเดียวนะคะ ใบต่อมา Six of Cups Six of Cups Ace of Wands นะคะ Ace of Wands งานเยอะนะ ชาวราศีตุลนะคะ The Strength อ่ะ ตุลบางคนอาจจะเป็นลัคนาสิงห์ก็ได้นะ King of Swords อ่า King of Swords นะคะ Six of Swords พลังงานของการเดินทางนะคะ Queen of Swords นะคะ Page of Swords Hangman นะคะ Hangman The Chariot พลังงานการเดินทางค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ ชาวราศีตุลในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ความคิดของคุณนะในเดือนนี้นะคะ อาจจะมีแพลนไปในสถานที่ที่เคยไปมาแล้ว เออ ไปในสถานที่เก่าๆ อาจจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็ได้ เราเกิดติดอกติดใจในการที่จะไปเที่ยวสถานที่นั้น อ่ะ มันสวยมันดีนะคะ บริการดีนะคะ อยากไปอีกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตั้งใจไว้ว่าในเดือนนี้จะไปได้นะ ชาวราศีตุลนะคะ Six of Cups เนี่ย พลังงานเก่าๆ สถานที่เก่า คนเก่าๆ นะคะ บางคนอาจจะกลับไปเยี่ยมบ้าน ไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ ไปในสถานที่ท่องเที่ยวที่คุณ เอ่อ รู้สึกประทับใจนะคะ รู้สึกดีนะ แพลนไว้แล้วก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ การงานเยอะมากนะ ในเดือนเดือนนี้นะคะ งานเข้ามาหลากหลายช่องทางนะคะ หรือว่างานเยอะงานล้นนะคะ งานเข้านะ งานเข้าเยอะมาก เป็น เอ่อ ช่วงเวลาแห่งการ เอ่อ เคลียร์งานเป็นช่วงเวลาแห่งการเคลียร์ยอดก็ได้นะคะ คุณอาจจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยนะ แต่คุณสู้ไม่ถอยอยู่แล้ว คุณใช้ทั้งความรู้ความสามารถพลังแรงกายแรงใจของคุณอึดทรหดอดทน นะคะ เป็นที่ตั้งเลยในการที่จะทำให้เป้าหมาย ทำให้งานบรรลุไปได้ด้วยดีนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยนะ นะคะ บางคนอาจจะเหนื่อยอกเหนื่อยใจ บางคนรู้สึกเบื่อด้วยก็ได้นะคะ แต่ยังคงแบบว่าตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่เพื่อให้งานเป้าหมาย นะคะ บรรลุไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะ ชาวราศีตุลนะ ความรู้สึกนึกคิดคุณดีมากนะคะ เปี่ยมไปด้วยพลังนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีบางอย่างที่รู้สึกแบบว่าเบื่อเบื่อเหนื่อยๆเซ็งๆนะ มันมีนะคะ แต่ก็ยังเดินหน้าลุยต่อสู้ต่อนะคะ ชาวราศีตุล มาดูธุรกิจการงานของชาวตุลบ้างค่ะ ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ชาวตุลที่อยู่ในสายงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับงานหน่วยงานราชการก็ดี นะคะ งานบริษัทงานราชการนะคะ งาน รัฐวิสาหกิจก็ดีนะคะ หรือว่างานอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางโลจิสติกขนส่ง นะคะ งานความสวยความงาม งานร้านอาหารงานบริการต่างๆ ธุรกิจโรงแรม นะคะ หรือแม้แต่กระทั่ง เอ่อ เสื้อผ้าหน้าผมนะคะ ร้านอาหารก็ดีนะ ช่วงนี้คนเยอะนะ คนเยอะงานเยอะนะคะ เป็นช่วงเวลาแห่งการเคลียร์งาน เป็นช่วงเวลาแห่งการรับลูกค้า นะคะ ชาวราศีตุลเนี่ย บางคนเนี่ยทำทั้งงานส่วนตัวด้วย ทำทั้งงานบริษัทด้วยนะ คุณจะมีงานเข้ามาหลากหลายช่องทางมากๆ ในเดือนเดือนนี้นะคะ รวมถึงมีโอกาสมีข่าวดีจากทางไกลนะ ชาวตุลคนที่รอเกี่ยวข้องกับการเดินทาง เดินทางไกล เดินทางต่างประเทศก็ดีนะคะ คุณมีโอกาสได้เดินทาง มีโอกาสได้รับข่าวดี มีโอกาสได้เดินทางต่างประเทศ ในเดือนนี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงปลายปลาย เดือนได้ด้วยนะคะ เพราะว่า The Chariot ขึ้นในใบที่สิบเนี่ยนะคะ มีโอกาสมีข่าวดีได้รับข่าวดีจากทางไกลนะ บางคนอาจจะไปเรียนต่อ บางคนอาจจะไปทำงาน บางคนอาจจะไปเที่ยวนะคะ มีโอกาสได้เดินทางไกลต่างประเทศในช่วงเดือนนี้นั่นเองนะคะ การเงิน เรามาดูการเงิน แน่นอนการเงินเข้ามาจากหลากหลายช่องทางมากนะคะ เข้ามาจากหลากหลายทิศทางมาก ว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ จบดีลการเซ็นสัญญานะคะ หรือว่างาน งานราชงานหลวงงานทุกทิศทุกทางนะคะ การงานเยอะเงินก็ถาโถมเข้ามาหาคุณเช่นเดียวกันนะคะ แต่คุณอาจจะต้องเคลียร์ยอดให้ทันนะคะ คุณอาจจะต้องรีบปิดให้ทันนะ อาจจะต้องใช้ เอ่อ พลังแรงกายแรงใจที่มีทั้งหมดอะ เออ ในการรับมือกับงานที่จะเข้ามานะคะ คุณปิดทันคุณได้เงินอยู่แล้วนะคะ เงินถาโถมเข้ามาหลากหลายทิศทางเลยทีเดียวนะคะ ชาวราศีตุลนะ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ ดวงมีโชคมีลาภได้จากเลขรถให้โชคนะคะ เลขรถให้โชคนะคะ ชาวราศีตุลนะ ความรักกันบ้าง ชาวตุลความรัก พลังงานของคนเก่ามีโอกาสกลับมาสูงนะ หรือคุณอาจจะกำลังคิดถึงคนเก่าอยู่ก็ได้นะคะ อาจจะคิดถึงคนเก่าๆอยู่นะคะ ความรักเนี่ยมักจะเป็นรักทางไกลนะคะ เป็นรักทางไกลอยู่กันคนละที่คนละทางนะ อยู่กันคนละที่เลยนะคะ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่ผ่านการมีแฟนมีครอบครัวมาแล้วนะคะ บางคนคุณอาจจะได้พบเจอคนที่เด็กกว่านะคะ บางคนก็โตกว่าคุณไปเลยนะคะ ชาวราศีตุลนะนะคะ อาจจะเป็นความรักทางไกลหรือว่าเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะ มีโอกาสที่จะเดินทางไปหากันด้วยนะ ชาวตุลในช่วงเดือนนี้ธันวาคมนะคะ หรือเขามีโอกาสจะมาหาคุณได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือคุณเนี่ยแพลนกันไว้แล้วว่าจะเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันไปพบกันที่ต่างประเทศก็เป็นได้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ทางไกล และก็เป็นความรักความสัมพันธ์ต่างวัยด้วยเช่นเดียวกัน อาจจะมากกว่าน้อยกว่าก็ได้นะคะชาวราศีตุลคนที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วนะ มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วเนี่ย บางครั้งคุณก็รู้สึกว่าห่างเหิน หมางเมินไม่เหมือนเดิม นู่นนี่นั่นนะคะ หลายสิ่งหลายอย่าง แต่ในเดือนนี้คุณมีโอกาสได้เดินทางไกลด้วยกันนะคะ อาจจะเดินทางไปท่องเที่ยว เดินทางไปต่างประเทศ หรือว่าเดินทางไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ทั้งฝ่ายหญิงแล้วก็ฝ่ายชายเลยนะคะ มีโอกาสได้ไปอะไรที่แบบไปรำลึกความหลังไปในสถานที่เก่าๆไปเติมเต็มความรัก เออ นะคะ ไปเติมเต็มความรักความอบอุ่นนั่นเอง นั่นนะคะ จะเกิดขึ้นกับคุณนะ มีเกณฑ์ได้ไปท่องเที่ยวในสถานที่ที่ ติดน้ำติดทะเลก็ได้ เกาะแก่งได้หมดนะคะ ชาวราศีตุลนะ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆของชาวราศีตุลในช่วงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ สิ่งที่ต้องระวังนะ ชาวตุลนะคะ สิ่งที่ต้องระวังคืออะไรที่เกี่ยวข้องกับฮอร์โมน ระดับฮอร์โมนแปรปรวนช่องท้อง ลำไส้แปรปรวนนะคะ มดลูกรังไข่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะต้อง check up หรือเช็คร่างกายนิดหนึ่งนั่นเองนะคะ บางคนอาจจะไปท่องเที่ยวในสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับน้ำติดน้ำติดทะเลก็อาจจะมีแพ้น้ำแพ้อะไรได้นะ ชาวตุลก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ แพ้น้ำแพ้อากาศอะไรอย่างเงี้ย สถานที่ที่แบบว่าถึงแม้ว่าจะเคยไปมาแล้วนะ แต่ภูมิอากาศมันเปลี่ยนไปนะ คุณก็ต้องระวังนะคะ แพ้อากาศ แพ้น้ำ แพ้นั่นแพ้นี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ เราจะมาดูไพ่ Universe กันบ้าง ไพ่ Universe การงานของชาวราศีตุลในเดือนธันวาค่ะ เนี่ยงานคุณจะเยอะนะคะ งานจะมีให้เคลียร์เยอะแยะมากมายเลย งานเต็มโต๊ะเลยนะคะ มีงานให้เคลียร์นะ แต่งานของคุณจะสำเร็จนะคะ จะพบเจอผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูเมตตาให้การสนับสนุนนะคะ คู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่ปฏิสัมพันธ์ก็เอ็นดูคุณรักใคร่คุณส่งเสริมสนับสนุนผลักดันชาวราศีตุลให้บรรลุเป้าหมายได้นะคะ บางคนเนี่ยเจ้านายรักคุณเหมือนลูกเลย เออ นะคะ คุณก็รักเจ้านายเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่เหมือนคุณพ่อคุณแม่ เอ็นดูนั่นเองนะคะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือส่งเสริม เอ็นดู สนับสนุน support นะ ให้กับงานคุณสำเร็จได้นะคะ บางคนอาจจะได้รับการโปรโมท ได้รับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็นลูกรัก อืม เป็นลูกรักของเจ้านาย เออ เป็นคนโปรดของเจ้านายนั่นเองนะคะ ชาวตุลนะ ในเดือนธันวานี้ เป็นคนโปรดของลูกค้านะ เป็นที่รักของลูกค้านั่นเองนะคะ ไปเสนออะไรไป present อะไรเขา เขาก็ตอบรับหมดนะ มาดูการเงินค่ะ ชาวราศีตุลนะ ชาวราศีตุลนะคะ คุณจะได้รับเงินทอง เออ นะคะ ได้รับเงินทองจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ ได้รับเงินทองจากผู้หลักผู้ใหญ่ คุณพ่อคุณแม่ เออ หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่เอ็นดูคุณนะคะ หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณให้การนับถือนะคะ หรือคุณอาจจะ เอ่อ อาจจะจ่ายเงินนะ จับจ่ายใช้สอยเงิน หรือว่าซื้อของซื้ออะไรเนี่ยไปให้คุณพ่อคุณแม่ได้เนี่ย ไพ่เซตนี้เนี่ยนะคะ อาจจะซื้อของอะไรที่ให้คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้มากหรอกนะคะ ซื้อเล็กๆน้อยๆนะคะ ไปให้ท่านนะ ให้ท่านมีความภูมิใจ ให้ท่านมีความสุขนะคะ หรือคุณอาจจะไปทำบุญนะ อาจจะใช้เงินอะไรไปกับการทำบุญทำทานนะคะ ไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ หรือว่าได้รับจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ในช่วงเดือนธันวานี้นะ อ่ะ เรามาดูค่ะ ความรักกันบ้าง ความรักพลังงานชาวต่างชาติมาเลยนะ ชาวตุล ชาวราศีตุลคุณจะพบเจอพบรัก คนต่างชาตินะคะ ดาวพระราหูมาเลยนะคะ คนต่างชาติจะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ชาวราศีตุลนะ จะพบเจอแฟนต่างชาติ เป็นคน เอ่อ เป็นคนที่แบบว่ามีความดุนะ เป็นคนที่แบบมีความดุ เป็นตัวของตัวเอง เป็นคนมีความเป็นอีโก้ด้วยนะคะ ตรงไปตรงมานะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่แบบว่าพูดน้อย นะคะ พูดน้อยแต่เวลาพูดทีก็พูดแบบว่าเจ็บอะนะ ชาวราศีตุลนะคะ คุณจะพบเจอคนที่เป็นมีหน้าที่การงานดีนะ เป็นชาวต่างชาติมีหน้าที่การงานดี มีความมั่นคง ตรงไปตรงมานะคะ มีความยุติธรรมนะคะ มีความซื่อตรงนะ หรือคุณอาจจะเจอเจอชาวราศีตุลเหมือนคุณก็ได้ นั่นเองนะคะ เขาคนนี้ก็เป็นคนที่แบบจริงจังนะ รักใครรักจริงนะ ตรงไปตรงมานะคะ ความรักก็ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ ชาวตุลนะ แต่ก็ขอให้หนักแน่นนะคะ เพราะว่าเขาก็เป็นคนที่บางครั้งนี่ก็ไม่ได้พูดจาเอาใจคุณนะ บางทีก็พูดจาให้คุณแบบรู้สึกแบบว่าน้อยเนื้อต่ำใจได้เช่นเดียวกันนะคะ เราดูสุขภาพร่างกายคุณบ้าง ชาวราศีตุลนะคะ สุขภาพร่างกายอ่ะ ไพ่ขึ้นมาแบบนี้ คุณอาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะ อาจจะ เอ่อ เป็นอะไรแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน เออ นะคะ สุขภาพร่างกายอาจจะอยู่ดีๆก็เป็นนั่นเป็นนี่ได้นะคะ นะ อาจจะเจออะไรแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน หรือว่าขับรถขับราต้องระวังนะคะ ไปในสถานที่ที่เราไม่เคยไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะต้องใช้คนพื้นที่นะ อาจจะต้องใช้คนพื้นที่รู้ทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคนนำทาง เป็นคน เอ่อ เป็นไกด์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไพ่ขึ้นมาแบบนี้มันอาจจะเกิดอะไรแบบไม่คาดคิดคาดฝันได้นะคะ ในเรื่องของสุขภาพร่างกายหรือแม้แต่กระทั่งอุบัติเหตุอะไรเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะคะ ชาวราศีตุลนะ สำหรับสุดท้ายเซตสุดท้ายไพ่อยากจะบอกอะไรคุณ โอ้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินความรักนะคะ ค่อนข้างที่จะไปในทางทิศทางบวกนะ คุณอาจจะได้รับของขวัญของฝาก อาจจะได้รับของมีมูลค่าใดๆก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าอิ่มอกอิ่มใจนะ คุณอาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีการพัฒนานะคะ จากต่ำสุดไปสู่สูงสุดนั่นเองนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยมีการพัฒนาแบบค่อยเป็นค่อยไป ความรักความสัมพันธ์ก็ดีนะคะ ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์พัฒนาไปในเชิงบวกนะคะ จะมี เอ่อ ความสุขเกิดขึ้นนะคะ จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะ หรือว่ามีเรื่องราวดีๆแบบคุณไม่คาดคิดคาดฝัน บางคนอาจจะถูกแฟนขอแต่งงาน เออ บางคนแฟนอาจจะให้ของขวัญมีมูลค่า เออ อ่า นะคะ อาจจะได้อะไรอย่างที่คุณ เอ่อ ไม่คาดคิด เออ เซอร์ไพรส์เกิดขึ้นนั่นเองในเดือนธันวาคมในสิ้นปีนี้นะคะ ก็ขอให้ชาวราศีตุลเกิดแต่เรื่องราวดีๆแบบนี้เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้คือดวงของคุณสามารถพิมพ์น้อมรับคำทำนายได้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ